สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ในครั้งนี้จะมาอธิบายเรื่องประโยคในการบอกอารมณ์หรือแสดงออกถึงความคิดของเรากับคนเกาหลีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะเป็นสนุกมากค่ะแบบอดีตนะคะ ก็จะเป็น 정말 즐거웠어요. 정말แปลว่ามากๆจริงๆ 즐거웠어요. 즐겁다แปลว่ามีความสนุกได้ enjoy นะคะ ในที่นี้เขาใช้ไวยากรณ์เป็นอดีต มันก็จะหมายถึงว่าเราสนุกไปแล้วในอดีตนะคะ อย่างเช่นตัวประโยคนี้จะใช้เวลาหลังจากดูหนังด้วยกันเสร็จแล้ว เราก็อาจจะพูดว่า정말 즐거웠어요สนุกมากค่ะ อย่างนี้นะคะ หรือว่าเวลาเราเดทกับเขา หรือว่าไปเที่ยวกับเขา ไปคาเฟ่ ไปกินข้าวด้วยกัน ไปร้องเกะด้วยกัน อย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้องจากกัน เราก็อาจจะพูดกับเขาได้ว่า วันนี้สนุกมากค่ะ วันนี้ enjoy มาก 정말 즐거웠어요 อย่างนี้กับเขาได้นะคะ ประโยคต่อไปค่ะเป็น อะไรนะคะ 뭐라고요? อะไรนะคะ 뭐라고요 ตัวนี้ก็ใช้เวลาเราฟังไม่ทันค่ะ เวลาเราฟังไม่ทันสิ่งที่เขาพูด อย่างเช่นเขาพูดไวเกินไป เราก็อยากจะให้เขาพูดใหม่ แล้วก็บอกเขาได้ว่าอะไรนะคะ 뭐라고요? หรือว่าเราอาจจะใช้เวลาเหมือนเขาพูดสิ่งที่เราเชื่อไม่ได้ สิ่งที่เราแบบตกใจมากๆ เราไม่สามารถเชื่อได้ มัน unbelievable เกินไป แล้วก็อาจจะบอกเขาได้ อะไรนะ อะไรนะคะ 뭐라고요? อย่างนี้นะคะ ก็ประโยคนี้ใช้บ่อยอยู่นะคะ อาจจะใช้เป็นสถานการณ์แรกก็คือ เราฟังเขาไม่รู้เรื่องอยากให้เขาพูดใหม่ หรือว่าสถานการณ์ที่สองก็คือเราตกใจค่ะ สิ่งที่เขาพูดมันคือความจริงหรอ อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นประโยคเจ็บใจมากค่ะ เป็น 너무 속상해요 อันนี้ก็มีความเศร้านะคะ แต่จะมีความหมายที่แตกต่างกับความเศร้าอะค่ะ มันจะมีอารมณ์ที่ต่างกัน อันนี้จะใช้เวลา เวลาเรามีลูกแล้วลูกฉันอะทำผิดเยอะเกินไป แต่เราก็สอนเขาอยู่นะ เราสอนเขาตลอดเลย แต่เขาก็ยังคงทำผิดซ้ำๆเดิมๆ เราก็รู้สึกแบบเศร้าอะค่ะ แต่เราไม่ได้เศร้าเพราะเฮิร์ตอย่างนี้ แต่เราเศร้าเพราะว่าแบบเจ็บใจอะค่ะ ทำไมลูกฉันถึงเป็นอย่างนี้เนาะ อย่างนี้อะค่ะ มันจะไม่ใช่แนวที่ว่าแบบใครเสียชีวิตแล้วเราก็เศร้า มันไม่ใช่แนวนั้นค่ะ มันจะแนวที่ว่าแบบ เรารู้สึกเศร้าที่เราทำอะไรไม่ได้กับสิ่งนี้ เรารู้สึกแบบเจ็บใจอะค่ะ ปวดใจ เราก็จะใช้คำว่า 너무 속상해요 นะคะ 너무 แปลว่ามากๆ 속상해요 ก็คือเจ็บใจนั่นเองค่ะ อันข้างล่างค่ะ เป็นเศร้าค่ะ 슬퍼요 อันนี้ก็แปลตรงตัวเลยค่ะ เศร้าเราก็ใช้คำนี้ได้นะคะ อย่างเช่นเราดูละคร แล้วในละครเนี่ย พระเอกกำลังจะตาย เราก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เศร้า หรือว่านางเอกตายไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว เราก็อาจจะรู้สึกเศร้านะคะ เราก็พูดได้ว่า 슬퍼요 อย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้น้ำเสียงที่เศร้าๆหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นจริงเหรอคะ 진짜예요อันนี้ก็ใช้เวลามีเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นแบบมหัศจรรย์มากๆ แล้วเหมือนกับว่าเราอยู่โรงเรียนค่ะ อยู่โรงเรียนแล้วรุ่นพี่คนนั้น กับรุ่นน้องคนนั้นน่ะ เขาเป็นแฟนกันแล้ว แต่ปกติเวลารุ่นพี่คนนั้นกับรุ่นน้องคนนั้นน่ะ อยู่ด้วยกันน่ะ เขาจะทำตัวเหมือนแบบไม่ชอบกันนะคะ แบบเกลียดเธอ เกลียดเธออย่างนี้ แต่ดันเขาเป็นแฟนกัน เราก็ฮะจริงเหรอ อย่างนี้เราก็ใช้คำว่า진짜예요จริงเหรอคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าจะใช้กับเพื่อนที่ไม่ต้องใช้คำสุภาพก็ได้ก็อาจจะพูดได้ว่า진짜야อย่างนี้นะคะ อันนี้ในภาษาเกาหลีเป็นคำถามแบบเฮ้ยจริงเหรอ อย่างนี้เราก็ต้องใช้เสียงสูงในข้างหลังนะคะ อย่างเช่นจากที่เป็น진짜예요ก็ไปเป็น진짜예요อย่างนี้นะคะ จริงเหรอ ข้างล่างค่ะ เป็นโอ้ยตกใจ 깜짝이야อันนี้ก็ใช้เวลาตกใจค่ะ ใช้เวลามีคนมาแกล้งหลอกเรา อย่างเช่นวู้อย่างนี้ เราก็เฮ้ยตกใจ แล้วก็อ่ะ깜짝이야อย่างนี้นะคะ ในภาษาไทยจะใช้คำว่าอุ้ยใช่ไหมคะ ภาษาเกาหลีก็อาจจะใช้คำว่าอา깜짝이야นะคะ จะเป็นอาอย่างนี้นะคะอา깜짝이야อย่างนี้นะคะ ก็เราตกใจเราก็อาจจะพูดไวนะคะ อย่างเช่น เราจะไม่พูดว่าแบบพอเราตกใจเราจะไม่พูดว่า อุ้ยตกใจ เราจะพูดว่าอุ้ยตกใจ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ภาษาเกาหลีก็เหมือนกันค่ะ ก็จะไปเป็นจากอากัมจากิยะก็จะไปเป็นอากัมจากิยะอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นคำที่ไม่ได้ใช้คะค่ะนะคะ อาจจะใช้เป็นคำพูดพูดคนเดียวค่ะ อย่างเช่นอุ้ยตกใจ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องสุภาพถึงคำอุทานเนาะ เราก็ใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นยากจังค่ะ 어려워요 อันนี้ก็เป็นคำบอกเขาค่ะ แบบโอ๊ยทำไมยากจังอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น มีคนสอนโจทย์คณิตกับฉัน แล้วเราก็ไม่เข้าใจค่ะ มันยากเกินไปเราก็จะพูดได้ว่า 어려워요 ยากค่ะ มันยากจัง อย่างนี้นะคะ หรือว่ามีคนอธิบายถึงอะไรที่มันซับซ้อน เราก็พูดได้ค่ะว่า 어려워요 อย่างนี้นะคะ อันนี้จะไม่ใช้กับคนที่เราต้องสุภาพมากๆแบบทางการมากๆนะคะ อันนี้จะใช้กับคนที่สุภาพพอดีพอดีอะค่ะ อย่างเช่น คนที่สนิทกันแล้วนิดนึง แล้วเราก็ต้องมีความสุภาพนิดนึง เราก็ใช้คำนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ เป็นอดทนไว้ค่ะ 참으세요 ขออภัยในวอลแหวนนะคะ รู้สึกว่ารีบเขียน ขออภัยด้วยค่ะ 참으세요 อันนี้ก็ให้เขาอดทนนะคะ มันไม่ใช่แบบอดทน มันจะมีความหมายว่าให้เขาอดทน เราพูดให้เขาอดทนอย่างนี้นะคะ คนพูดบอกให้คนฟังอดทนไว้อย่างนี้นะคะ อย่างเช่น มีคนกำลังจะ ขออภัยนะคะ เอาตั้งแต่อย่างนี้ดีกว่า เรากำลังเดินทางอยู่ แล้วระหว่างทางเนี่ย มีน้องแมว แต่มีคนมาหาน้องแมวแบบ เฮ้ย น้องแมว ปกติถ้าเราเห็นน้องแมวเราก็อาจจะแบบชอบน้องแมวก็ อุ้ยน้องแมวน่ารักจังอย่างนี้ แต่เขาแบบทำหน้าตาน่ากลัวน่ากลัวแล้ว เขาก็เดินไปถึงน้องแมวค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เขาจะไปทำอะไรกับน้องแมว เขาก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไปหาน้องแมว แล้วก็จะทำอะไร แล้วก็จะตะโกนบอกว่า อย่าทำน้องแมวนะ แล้วคนข้างๆเราก็บอกเราว่า 참으세요 อดทนไว้ก่อน เขาอาจจะเป็นคนดีที่จะให้อาหารน้องแมวก็ได้อย่างนี้ แล้วก็บอกให้เขาว่าอดทนไว้อย่างนี้นะคะ เราจะใช้สถานการณ์แบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นประโยค น่าสงสารจังค่ะ 불쌍해요 อย่างนี้นะคะ 불쌍해요 ก็แปลตรงตัวเลยค่ะ แปลว่าน่าสงสารอย่างนี้นะคะ ก็เวลาเห็นใครที่น่าสงสารเราก็พูดได้เลยค่ะว่า 불쌍해요 อย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เป็นคำที่ต้องมีสถานการณ์แบบไหนอะค่ะ สถานการณ์ที่เราคิดว่าเราสงสารเขาเราก็พูดได้เลยนะคะว่า 불쌍해요 อย่างนี้นะคะ น่าสงสารจังค่ะ อย่างนี้ค่ะ ข้างล่างเป็นไม่ต้องห่วงค่ะ 걱정 마세요 ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อย่างนี้นะคะ อย่างเช่น พ่อแม่เราเวลาเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆสัก2วัน3คืน แบบเราเดี่ยวๆเลยนะคะ แบบไม่ให้พ่อแม่เราไป แต่พ่อแม่ด้วยความที่เป็นลูกค่ะ เขาก็เป็นห่วงเขาบอกว่าโอ้ยอย่าไปทำนู่นอย่างนี้นะ ระวังรถด้วย ระวังไฟนู่นนี่นั่น อยู่กับเพื่อนนะโทรหาพ่อแม่ด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเราก็อาจจะบอกเขาได้ว่า걱정마세요ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ อย่างนี้นะคะ เราจะใช้สถานการณ์แบบนั้นนั่นเองค่ะ ค่ะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับคำว่าเศร้าค่ะ너무슬퍼요แต่อันนี้มีคำว่ามากๆเพิ่มขึ้นนะคะ จากที่เป็นเศร้าเฉยๆแล้วก็เป็นเศร้ามากนะคะ อันนี้ก็สถานการณ์ที่เราเศร้าเราก็พูดได้ค่ะ너무슬퍼요หนังเรื่องนั้นมันเศร้าจริงๆเลยนะ너무슬퍼요อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ ก็คือน่าสงสารค่ะ참 안 됐어요อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับ불쌍해요นะคะ แต่อันนี้จะมีแนวว่าแบบ เราสงสารในแนวที่ รู้สึก feeling ไม่ดีอะค่ะ อย่างเช่น เพื่อนเราอะ เกิดมาแล้วพ่อแม่ก็อยู่ดีๆ แล้วพ่อแม่เขาก็เกิดอุบัติเหตุ แล้วทั้งสองท่านก็ได้เสียชีวิตไป เราก็รู้สึก feel ไม่โอเคอะค่ะ เราก็รู้สึกเศร้าเหมือนกัน แต่เราก็สงสารเขานิดนึง มันก็จะรู้สึกว่าแบบ <tsk> 참 안 됐어요อย่างนี้นะคะ 참ก็คือเนาะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบ มากนิดนึงค่ะ แต่มันก็จริงๆแบบ น่าสงสารจริงๆ ไม่น่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ 안 됐어요ก็คืออัน หมายความว่าไม่됐어요ก็คือเป็นนะคะ คือก็จะเป็นไม่ควรเป็นสถานการณ์นั้นจริงๆ อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เวลาที่เรารู้สึกแบบ <tsk> เนาะ ไม่ควรอย่างนั้นแหละ จะอารมณ์นี้นะคะ มันก็จะต่างกับน่าสงสารนิดนึงค่ะ ประโยคต่อมาค่ะเป็น มีอะไรหรือเปล่าคะ 무슨 일 있으세요? 무슨แปลว่าอะไร 일ก็คือเรื่อง 있으세요ก็คือมีหรือเปล่านะคะ อันนี้จะใช้ถามเวลา หน้าของเขา ดูไม่โอเคค่ะ หน้าของเขาดูเศร้า หน้าของเขาดูแซด เราก็อาจจะถามเขาได้ค่ะว่า มีอะไรหรือเปล่า มีเรื่องอะไรหรอ 무슨 일 있으세요? อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ทักถามอะค่ะ ไม่ได้อยากรู้ว่า มีเรื่องอะไร อย่างนี้เราแค่อยากรู้ว่าแบบทำไมเขาถึงเศร้านะ ทำไมเขาถึงทำหน้าอย่างนั้น เราก็ทักไปถามเขาได้นะคะ อันข้างล่างเป็นสู้ๆค่ะ 힘내세요 힘 ก็คือพลังนะคะ 내세요 ก็คือเอาออกมาใช้พลังนะ ให้เต็มที่พลังเลยเราก็ใช้คำว่าสู้ๆค่ะ ในตัวนี้นะคะ 힘내세요 อย่างนี้นะคะ ใช้บ่อยมากค่ะ เวลาเขาท้อแท้เราก็อาจจะบอกเขาได้ว่า 힘내세요 สู้ๆค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็สู้ๆนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเอาอารมณ์ออกมานะคะ อย่างเช่น จากที่เป็น 힘 อันนี้ก็จะเป็น 기운 내세요 ใช่ไหมคะ อันข้างบนเป็น 힘 힘 ก็คือพลัง แต่ 기운 ก็คือ energy ของเราอะค่ะ ถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็เป็นพลังนั่นแหละ แต่มันจะเป็น energy อารมณ์ของเราอะค่ะ แบบอันข้างบนคือเราทำงานด้วยตัวแล้ว แต่อันนี้คือรู้สึกว่าเราไปประสบอะไรที่เรื่องเศร้าๆ ขออภัยนะคะ ประสบเรื่องเศร้าๆ แล้วก็รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีอารมณ์ เราก็พูดได้ค่ะว่า 기운 내세요 สู้ๆนะคะ เอาอารมณ์ออกมาอย่างนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะเป็น 포기하지 마세요 อย่ายอมแพ้นะคะ 포기 ก็คือยอมแพ้ 하지 마세요 ก็คืออย่าเลย อย่าทำ อย่างนี้นะคะ รวมกันได้เป็นอย่ายอมแพ้ค่ะ 포기하지 마세요 อันนี้ก็เวลามีใครท้อค่ะ มีใครที่อยากหยุดอยู่เส้นทางนั้นๆ เราก็อาจจะบอกเขาได้ว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ อย่างนี้ค่ะ เป็นคำที่ปลอบใจเขานะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็เปิดกริ่ง แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ภาษาเกาหลีทีวี และใน IG ไทยโคเรียนทีวีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ